สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะแนะนำเว็บไซต์ dropship cj dropship ความจริงแล้วเนี่ยเว็บไซต์เนี่ย เป็นเว็บไซต์ซึ่งมี คลังสินค้าอยู่หลายประเทศนะครับ เราสามารถที่จะนำ cj dropship เนี่ยมา drop สินค้าไปยัง eBay Amazon Lazada หรือ Shopee ก็ได้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยจึงมีความจำเป็นซึ่งเราจะต้องมาทำความรู้จักกับ cj dropship กันก่อนนะฮะ ทีนี้ถ้าเราพิมพ์คำว่า cjdropship.com เข้าไปเนี่ยนะฮะเราจะเจอหน้านี้นะฮะ ซึ่งอันนี้มันเหมือนกับจะเป็นเว็บไซต์ซึ่ง อธิบายฮะความเป็นมาความเป็นไป เหตุผลหลักการอะไรต่างๆของ dropship แล้วก็ ระบบของเขานะฮะ เป็นเหมือนกับเป็นโฆษณาอะไรนี่แหละฮะแต่ว่าในนี้เนี่ย มันไม่มีตัวสินค้าให้เราดูนะครับ เป็นเหมือนกับว่าเป็นการแนะนำ ว่า cj dropship คืออะไร วิธีการทำงานของเขาคืออะไรระบบต่างๆอะไรของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ตรงเนี้ย ไม่มีสินค้าให้เราดูนะฮะ เราต้องพิมพ์อันนี้เข้าไปนะครับ พิมพ์คำว่า cj.app cj.shipping.com ตรงนี้นะฮะมันก็จะเข้ามาในเว็บนี้ ซึ่งในเว็บนี้นี่แหละครับ ที่เราจะต้องทำการสมัครสมาชิก แล้วก็นำสินค้าจากเขาไปลงขาย ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอะไร ไม่ว่าจะเป็น eBay Amazon Shopee Lazada ลงขายได้หมดนะฮะ เราก็มาดูวิธีการสมัครกันก่อนนะฮะ การสมัครสมาชิกไม่ยากครับ เราก็มากดสมัครสมาชิกตรง มุมบนข้างขวาตรงนี้เนี่ยนะฮะ เราก็ใส่อีเมลลงไปนะฮะ แล้วก็กำหนดรหัสผ่าน รหัสผ่านเนี่ยจะต้องเป็น ตัวเลข ตัวอักษรแล้วก็อักขระพิเศษนะฮะ ที่มีปนกัน แล้วทั้งหมดเนี่ยก็ตั้งแต่ 8 หลักขึ้นไปนะฮะ เราอาจจะใช้ตัวเลขสัก กี่ตัวก็ได้นะฮะ แต่ว่าจะต้องมีอักขระเป็นตัวอักษรสัก2ตัว ตัวใหญ่ตัวเล็ก แล้วก็อักขระพิเศษ อักขระพิเศษก็เช่น แอดก็ได้นะฮะ หรือ อะไรล่ะ สัญลักษณ์แฮชแท็กคือสี่เหลี่ยมอะไรแบบนี้ก็ได้นะฮะ ก็ใส่เข้าไปนะฮะ เสร็จแล้วก็คลิกต่อไปตรงนี้นะฮะ แต่ต้องคลิกยอมรับ นโยบายของเขาก่อนนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ตรงปุ่มนี้ แล้วก็คลิกต่อไปเขาก็จะส่งอีเมลไปที่ อีเมล address ที่เราระบุ แล้วเราเข้าไปกดยืนยันนะฮะ เสร็จแล้ว อันนี้ไม่มีอะไรนะ แต่ถ้าเราเป็นสมาชิกเก่าอยู่แล้วก็เข้าสู่ระบบตรงนี้ได้เลยนะฮะ ก็ใส่อินได้เลยนะ อันนี้นะครับ ทีนี้ตรง ที่เราจะต้อง ดำเนินการเป็นอย่างแรกก็คือเรามาตั้งค่าตรงภาษานะฮะแล้วก็ค่าของเงินนะฮะ สมมุติเราจะขายสินค้าใน eBay ไปยังประเทศอื่นๆนะฮะ ทางตะวันตกแล้วก็มาตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ currency หรือว่าอัตราแลกเปลี่ยนก็ เป็นเงินดอลลาร์ไปนะฮะ แต่ถ้าเราจะขายในไทยเราก็มาตั้งค่าเป็นภาษาไทยตรงนี้นะฮะแล้วก็ตั้งค่าเงินเป็นค่าเงินบาทนะฮะตรงนี้ อย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ย พอเราเป็นสมาชิกของ CJ เรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำการดำเนินการต่อไปก็คือ การเชื่อมต่อ API ก็คือการระบบเชื่อมต่อระหว่างเว็บไซต์2เว็บไซต์เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันนะฮะ มันเป็นตัวย่อเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องเข้าไปนะตรงนี้นะครับตรงการอนุญาตเนี่ยซึ่งภาษาอังกฤษมันคือ authorization ก็กดเข้าไปนะ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นนะครับ เว็บไซต์ซึ่ง CJ เนี่ยเชื่อมต่อได้นะฮะก็คือจะมีอะไรบ้างนะฮะมี Shopify มี eBay WooCommerce ShipStation Amazon มี Lazada Shopee ตรงนี้ฮะ แต่ว่าการที่เราจะเชื่อมต่อ API ได้เนี่ย เราจะต้องมีบัญชีของแพลตฟอร์มที่เราจะไปขายสินค้าอยู่ก่อนแล้วนะฮะเช่นถ้าเรามีบัญชี eBay เราก็ ต้องเป็นสมาชิก eBay ซะก่อนนะมีร้านค้าบน eBay นะฮะหรือจะเป็นสมาชิก ของ Shopee เราก็ต้องมีร้านค้าสำหรับขายสินค้าซะก่อนนะฮะ ถ้าเรายังไม่ได้เปิดร้านค้าเนี่ยก็จะเชื่อมต่อไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการเชื่อมต่อใน Shopee นะฮะเราก็กดเข้าไปที่ Shopee ครับ ทีนี้จะเห็นว่าในนี้มันมีอยู่1ร้านค้าแล้วนะฮะ Shopee เนี่ยเราสามารถเปิดได้หลายร้านนะครับ แต่มีข้อแม้อยู่ว่า คุณจะต้องใช้อีเมลในการสมัครเปิดร้านเนี่ยคนละอีเมล คนละเบอร์โทรศัพท์ ใช้เบอร์เดิมไม่ได้นะฮะแต่เป็นข้อมูลเดิมๆของคุณได้นะ คือหมายความคุณจะเปิด2ร้านคุณต้องแยกอีเมลแยกเบอร์โทรศัพท์ออกไปนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยผมมีอยู่1ร้านแล้วสมมติผมจะเปิดอีกร้านหนึ่งล่ะ คือมีร้านค้าอยู่ใน Shopee อยู่2ร้าน ผมก็จะเชื่อมต่ออีกร้านค้าหนึ่ง ก็ไปเพิ่มร้านค้าตรงนี้นะฮะ เพิ่มร้านค้าตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วคุณก็กรอกข้อมูลนะฮะกรอกข้อมูล ที่เขามีกำหนดให้มานะครับ Select Market ก็คือ Shopee ที่คุณเปิดอยู่ที่ไหนล่ะ เป็นไซต์อยู่ที่ประเทศไหนก็ต้องเป็น shopee.co.th ถูกต้องไหมครับ แล้วคุณก็ใส่อีเมล ก็คืออีเมลที่คุณสมัคร Shopee ที่คุณเปิดร้านนั้นๆนะฮะ แล้วก็ password ที่คุณใช้กับ Shopee นะครับ แล้วคุณก็กด login มันก็จะเข้าไปสู่ระบบของ Shopee แล้วมันก็จะถาม คือให้คุณอนุญาต ให้CJ เนี่ยเชื่อมต่อกับ Shopee นะครับ เสร็จแล้วก็กดยืนยันก็คือเป็นอันเสร็จนะครับ อันนี้ผม สาธิตให้ดูวิธีการแค่นั้นนะฮะ เท่านี้เองครับ การเชื่อมต่อกับ Lazada eBay ก็เช่นเดียวกันนะครับ มันจะคล้ายๆกัน ทำได้ ด้วยวิธีการแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ กลับเข้าไปที่แอปนะฮะ กลับเข้าไปที่แอป อันนี้เราก็สามารถเข้าไปดูสินค้าต่างๆในตัว CJ ได้นะฮะ ทีนี้ถ้าเราจะ เลือกหมวดหมู่สินค้าอะไรก็แล้วแต่นะฮะ สมมุติผมจะเลือก Computer and Office ตรงนี้ เลือกไปแล้ว ถ้าเราจะขายใน แพลตฟอร์มที่ไหนนะฮะ เราก็ไปเลือกคลังสินค้าที่นั่นนะครับ เช่น สมมติจะขายในไทยนะฮะ เราก็เข้ามาดู Warehouse ข้างบนนี้ฮะ มันจะมี China Warehouse US Warehouse Thailand Warehouse ตรงนี้เราก็เลือกไปนะฮะ แต่ถ้าในหน้านี้เนี่ย มันจะรวมหมดนะครับ ทุกคลังสินค้า แต่ถ้าเราต้องการที่จะเลือก Warehouse หรือโกดังเนี่ย เราก็เลือกไปฮะ อย่างเช่นคลังสินค้าที่ประเทศไทยเราก็เลือกไปตรงนี้นะฮะ มันก็จะแสดงสินค้าที่มีคลังสินค้าอยู่ใน ประเทศไทยครับ ประมาณนี้นะฮะ เราก็สามารถที่จะเห็นราคาเห็นไหมฮะ ราคาทุนนะครับ ราคาทุน แล้วก็ เราสามารถที่จะเลือกดูได้ด้วยนะครับ ว่าในไทยตอนนี้ มันมีสต็อกอยู่เท่าไหร่นะฮะ แล้วก็มาดูนะตรงนี้ฮะ ในไทยอย่างสินค้าตรงนี้เป็นกล้องใช่ไหมฮะ กล้องบันทึกภาพในรถยนต์นะฮะ ซึ่งจอมันเนี่ยจะติดอยู่ที่ กระจกส่องหลังนะเราก็ดูคลังสินค้ามี 40 กว่าชิ้นนะฮะ แต่ในจีนนี่ก็มีอยู่เยอะนะฮะ เป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะฮะ อันนี้ฮะเราก็พิจารณาดูว่าสินค้าที่มันมีคลังสินค้าในไทยอยู่เยอะๆเนี่ยเราก็เอามาลงขายได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีรายละเอียดเพียงเท่านี้สำหรับคลิปวิธีการลงขายใน Shopee เนี่ย หรือในแพลตฟอร์มอื่นเนี่ย ในเมืองไทยเนี่ยทำยังไงนะฮะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อๆไปเนี่ยผมจะมาสาธิตให้ดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ